ห้องนอนวัยรุ่นนะครับขนาดประมาณสองเมตรหกสิบคูณสามเมตรเจ็ดสิบเนี่ยเขาแต่งกันยังไงไปดูครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับจะพามาดูห้องนอนขนาดประมาณสามเมตรเจ็ดสิบคูณสองเมตรหกสิบครับลองสังเกตดูครับว่าในฝั่งที่เป็นขนาดสองเมตรหกสิบนะครับเราก็จะวางเตียงนอนแล้วก็ใต้เตียงนอนนะครับเราก็ทำชั้นเก็บของไปได้เลยหัวเตียงครับเราทำตู้ที่ไปถึงเพดานเลยนะครับแล้วเลือกสีไม้ให้เป็นสีไม้โทนนุ่มๆหน่อยนะครับฝาบานเนี่ยครับเป็นฝาสีขาวแล้วก็มีสีฟ้าตัดหน่อยนะครับมันจะได้ดูนุ่มๆ soft ๆหน่อยนะครับตัวฟูกเนี่ยครับจะเป็นฟูกที่นอนคนเดียวนะครับขนาดมันก็จะไม่ใหญ่มากตัวตู้ครับเลื่อนสลับซ้ายขวานะฮะอันนี้น่าจะเป็นห้องนอนสาวโสดนะครับนอนคนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจแล้ววางฟูกบางๆนะครับเข้าไปใส่ตัวโต๊ะทำงานครับวางล็อกเข้าไปกับที่นอนเลยฮะแล้วก็ใส่ชั้นวางด้านบนอันนี้เราก็ได้โต๊ะทำงานรูปตัว L ครับที่ทำงานสะดวกมีชั้นหนังสือชั้นวางของครับก่อนขึ้นไปครับ step ของขึ้นเตียงเนี่ยครับเราทำเป็นลิ้นชักเล็กๆนะครับก่อนที่จะเดินขึ้นเตียงได้ด้านหลังติดกับกระจกครับเราก็ใส่โซฟาเล็กๆเข้าไปติดม่านให้สีนุ่มๆหน่อยนะครับแค่นี้ครับก็จบแล้วครับในการออกแบบห้องนอนคนโสดแบบสวยๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณไอเดียดีๆจากอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่สัปดาห์ต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ